ทำเอาเหล่า Blink เดือดจัดขอทวงคืนความยุติธรรมให้ไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ หลังต้นสังกัด YG Entertainment ไม่ให้สาวลิซ่าร่วมกิจกรรมกับแบรนด์ในงาน Paris Fashion Week ทั้งที่เจ้าตัวเดินทางไปถึงประเทศฝรั่งเศสแล้ว ด้วยเหตุผลเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยในสถานการณ์โรคระบาด โดยเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นทันทีนะคะ ที่ผู้บริหารแบรนด์บูการีออกมาเคลียร์ชัดผ่านอินสตาแกรมว่าลิซ่าได้รับเชิญจากบูการีในฐานะหนึ่งใน brand ambassador แต่กลับถูกต้นสังกัดบอกปัดมาด้วยเหตุผลเรื่องโควิด -19 ทั้งที่ทางแบรนด์นั้นตั้งใจให้ลิซ่ามากระทบไหล่กับคนดังระดับอินเตอร์ ทั้งเซนดายาและลิลี่อัลดริชสำหรับแคมเปญใหม่ของบูการีซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไม่น้อยค่ะ แน่นอนว่าเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้คนรักลิซ่าทั่วโลก เพราะมองว่าได้รับการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกับสมาชิก
I'm incredibly excited to join this campaign and to represent
Blackpink คนอื่น ๆ ที่ยังสามารถร่วมกิจกรรมของแบรนด์แฟชั่นดัง ที่ตัวเองเป็น
The Bulgari woman is strong, she's confident, and she is
brand ambassador ในปารีสได้อยู่เลย ค่ะจนเกิดเป็น # YG และ Lisa Do Her Work ที่ขึ้นเทรนด์ฮิตใน
bold and fantastic.
Twitter โลก
I think in many ways believes in
ถึงนั้นจนถึงตอนนี้นะคะ YG Entertainment ก็ยังคงนิ่งเงียบ ไม่ออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าของสาวลิซ่าแต่อย่างใดค่ะ